เครื่อง4จังหวะนะครับ เครื่องตัดหญ้า4จังหวะ สตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้ผมจะ มาดูว่า มันเพราะอะไรมันสาเหตุเพราะอะไรที่ไม่ติดนะครับ ครับที่ตัวดึงมันนะครับ เอาน้ำมันแล้วก็เปิดขึ้นนะครับ เปิดขึ้นเรียบร้อยนะครับ สวิตช์ก็อยู่ตำแหน่งเปิดนะครับ จะมาดึง ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่ามัน สาเหตุเพราะอะไรนะครับ เราก็จะเตรียมเครื่องมือมาแล้วครับ เพื่อจะมาตรวจเช็คเบื้องต้นดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ มีหกเหลี่ยมนะครับ4 มิล นะครับ เปิด ออกดูนะครับ นี่นะครับ มันจะมีตัวกดอยู่นะครับฝามัน แล้วก็กดนี้ออกเลยครับ บีบก็นี่เข้าไปนะครับ ฝามันก็จะเปิดแล้ว ฝาเปิดแล้วก็มาดูตรงนี้ <coughs> นี่นะครับ เปิดออกมาก็จะมีฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นกรองอากาศนะครับ ตัวนี้ อยู่ตัวนี้ ถือว่าเปิดน้ำมันนะครับ กรองอากาศ นะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อน ก็จะเปิดดูตัวนี้นะครับ <coughs> เต็มๆเลย จะมีประเก็นอยู่ ครับหลังจากที่เรา ถอดออกมาแล้วก็ล้างคาบูเสร็จ เราก็จะเอาฝานี้ปิดไว้แล้วก็จะ ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เรียบร้อยครับลองดูนะครับ เปิดสวิตช์นะ โอเคครับผม ไม่ได้ครับ ครับ เราก็จะ ลองตัดเอาไปตัดดูนะ ลองดู นะครับ นี่นะครับ ครับหลังดู คลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ